สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้พี่บ๋อมแบ๋มทำลูกชิ้นปลา วันนี้จะพาไปทำลูกชิ้นปลากับพี่บ๋อมแบ๋ม ก่อนจะพาไปทำลูกชิ้นปลา พี่แบมสิพามาชิมปลานะจ๊ะลูกชิ้นปลาที่พี่บ๋อมแบ๋มเฮ็ด ว่ามันเหนียวนุ่มยังไง เหนียวนุ่มแล้วก็เด้ง แล้วก็แข็งโป๊กเลยค่ะ ไม่ได้แข็งแบบแข็งโป๊กนะ แข็งนุ่มเห็นไหมคะ เสียวให้เบิ่งเด้อจ้ะ อุ้ย เหนียวนุ่มมากเลยค่ะ อร่อยจนหยุดไม่อยู่เลยค่ะ ดูสิคะ สูตรนี้ทำขายได้เลยจ้ะ เฮ็ดเป็นปลาเส้นขายก็ได้จ้ะ แต่ก่อนพี่แบมสิพาไปเบิ่งวิธีทำ พี่แบมสิมากินให้เบิ่งก่อนจ้ะ กินเสร็จก็ปะ ไปทำลูกชิ้นปลากับพี่แบมกันได้เลยจ้า เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะมาทำลูกชิ้นปลา พี่แบมสิมาแนะนำปลาให้ก่อนเด้อจ้าเด้อ ว่าเฮาใส่ปลาอิหยังเฮ็ด ซึ่งเนื่องจากว่าพี่แบมลองมาสี่ครั้งแล้วก็บ่เป็น เฮ็ดตามคลิปวิดีโอหลายๆคลิปก็บ่เป็น พี่แบมก็เลยลองศึกษาสูตรเอง พอเฮ็ดเป็นแล้วพี่แบมก็อยากมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทาง YouTube ชาว YouTube หรือท่านผู้ชมได้เฮ็ดเป็นเนาะจ้ะเนาะ สิบ่ได้ต้องถามสูตรอื่นว่าเฮ็ดจั่งใด ก่อนอื่นเอาปลาอิหยังเฮ็ด ซึ่งพี่แบมลองมาสี่เทื่อบ่เป็น บ่ประสบความสำเร็จ แต่ว่าเทื่อนี้ประสบความสำเร็จก็คือว่าปลา เนื่องจากว่าปลา อย่าไปเชื่อนะคะว่าทำได้ทุกชนิด ปลาที่เฮ็ดลูกชิ้นเป็นจริงๆแล้วอะ จริงๆแล้วนะมันเป็นปลากาย ซึ่งปลากายมันก็แพง อยู่เมืองนอกปลากายก็แพงเนาะจ้ะเนาะ ซื้อปลากายมาเฮ็ดลูกชิ้น เนื้อปลากายส่งมาจากเมืองไทยมันแพง เอาเนื้อปลากายมาเฮ็ดลูกชิ้น ซื้อลูกชิ้นสำเร็จสิบ่ดีกว่าบ่ ว่าบ่จ้ะ พี่แบมก็เลยอยากมาแนะนำปลา ซึ่งพี่แบมลองหลายปลาแล้วมันบ่เป็นเนาะจ้ะ พี่แบมก็เลยอยากมาแนะนำปลาสวายเนาะจ้ะ ปลาสวายทะเลเนี่ยจ้ะ นี่จ้ะ ถุงมันเนี่ยจ้ะ เนี่ย PANGASIUAUS เนี่ย PANGASIUN เนี่ย ปลาสวาย พังกระเชียดเนาะจ้ะ พังกระชูดหรือพังกระเชียดนี่แหละ แล้วแต่ไผสิอ่านเนี่ยจ้ะ มันเป็นถุงนี่เด้อจ้ะ ถุงนี่ก็ประมาณ 30 โครน แล้วก็สิมีอกไก่ ปลาโลหนึ่ง ถุงหนึ่งสิมีครึ่งโล พี่แบมก็สิใส่โลหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ พี่แบมสิเฮ็ดโลหนึ่ง เฮ็ดจั่งใดวะติ ซื้อปลาน่ะ ที่เขาแช่ช่องตามซูเปอร์มาร์เก็ตมีขายเด้อจ้ะ บ่จำเป็นต้องไปร้านแขกร้านไทย ถ้าปลาสวายน่ะ เขียนเข้าไปหรือก็ให้แฟนเขาไปศึกษาให้ ไผอยู่เมืองนอก บ่ฮู้ปลาสวายก็เขียนถามเขา แล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษว่าปลาสวายเขาเอิ้นว่าอิหยัง พี่แบมเอามาละลายให้มันละลายน้ำ แล้วก็ล้างให้สะอาดเด้อจ้า พอล้างให้สะอาดแล้ว พอล้างน้ำให้สะอาดแล้วเอามาหั่นจั่งซี้จ้า เอามาหั่น หั่นเพื่อที่เราจะเอาไปปั่นน่ะจ้ะ ปลาโลหนึ่ง อกไก่อกหนึ่งเด้อจ้า ต้องใส่อกไก่นำ บ่ซั้นบ่เป็น คลิปอื่นเนี่ยเขาบอกว่าละลาย บ่ต้องเอาไปละลายให้มันหมด พี่แบมเฮ็ดตามแล้วบ่เป็นจ้ะ บ่เป็น พี่แบมก็เลยหาคิดค้นวิธีเฮ็ดเจ้าของ ซึ่งวิธีนี้ก็ได้ผลจ้ะ หั่นอกไก่ พี่แบมก็สิหั่นเร็วๆ เนาะจ้ะเนาะ คือว่าเราสิเอาไปปั่นอีกเทื่อนึงนะจ้ะ ล้างน้ำ บีบน้ำให้มันสะเด็ดน้ำ ได้หลายเท่าใดแฮ่งต่อดีเด้อจ้ะ เพราะว่าเนื่องจากปลาสวายเนี่ย เขาจะเป็นปลาอีหยังที่มีน้ำหลาย ถ้าเฮาเฮ็ดบ่เป็นน่ะ มันก็สิบ่แข็ง บ่แข็ง แล้วก็มันก็สิเหลว บางเทื่อลูกเต้ากับคนในครอบครัวก็สิบ่มัก หรือเฮ็ดขายก็สิแบบว่า เฮ็ดขายคนซื้อก็สิบ่โอ อกไก่นำเด้อจ้ะ หั่นอกไก่ไปอกหนึ่ง ถามว่าอกไก่หลายบ่ อันนี้คือแนมเบิ่งหลายๆ เพราะว่าพอดีอกไก่พี่แบมเหลือ พี่แบมก็สิใส่ให้มันหมดจ้ะ แต่จริงๆ แล้วใส่อกหนึ่งอะ ใส่ซีกหนึ่งอะ ไก่ตัวหนึ่งมันสิมีอก มันสิมีสองข้างเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ใส่อกหนึ่งไป ถามว่าเอาเกลือ เอาเนื้อส่วนอื่นของไก่ใส่ได้บ่ พี่แบมแนะนำให้เอาอกไก่เด้อจ้ะ เพราะว่าอกไก่เขาจะมีความค่อนข้างเกาะเหนียวนุ่มเด้งดึงเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเฮาบ่ใส่อกไก่บ่เป็นเลยจ้ะ พี่แบมลองแล้ว สูตรอื่นเขาอาจจะบ่บอกเฮาเนาะจ้ะเนาะ หรือว่าผู้ใดเฮ็ดสูตรอื่นเป็นกะคอมเมนต์มาเด้อจ้ะ เพราะว่าพี่แบมลองเฮ็ดหลายคลิปหลายสูตรแล้วบ่เป็น พี่แบมลองคิดวิธีทำที่พี่แบมเฮ็ดเป็นแล้ว พี่แบมสิมาแนะนำ สูตรนี้สามารถเฮ็ดขายได้เลยจ้ะ พอเฮ็ดจั่งซี้แล้ว เฮาล้างแล้ว เฮาหั่นแล้ว เฮาก็ใส่ถุงเนาะจ้ะ ใส่ถุงเนาะ พี่แบมสิใส่ถุง ใส่ถุงเสร็จแล้ว ก็จะเอาไปแช่ช่องฟรีซประมาณ 2 ชั่วโมง แช่ช่องฟรีซประมาณชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงเด้อจ้ะ จั่งค่อยออกมาปั่น นี่จ้ะ พี่แบมบ่ล้างมือ บ่ใส่ถุงมือเด้ เพราะว่าเนื่องจากพี่แบมว่าพี่แบมคิดว่าเจ้าของล้างมือสะอาดแล้ว แล้วก็เฮ็ดกินเอง ล้างปลาแล้วสะอาดแล้ว อย่าลืมเด้อจ้ะ เอาปลาละลาย เอาปลาละออกมาจาก เอาปลาที่ซื้อมามันยังเป็นถุงแข็งๆ น่ะ เอามาละลายน้ำแล้วก็ล้างให้สะอาด จั่งค่อยเอามาหั่น ถุงหนึ่งมันสิมี 50 กรัม 50 กรัมก็ประมาณครึ่งโล พี่แบมใส่สองถุงเด้อจ้ะ สูตรเนี่ย พี่แบมก็ใส่อกไก่อกหนึ่งเนี่ยจ้ะ พี่แบมก็สิเอาไปแช่ช่องฟรีซเนาะจ้ะเนาะ แช่ช่องฟรีซ แล้วก็พี่แบมก็ยังสิเอาออกมาปั่นเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยแหละจ้ะ พี่แบมสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวสิเอาไปใส่ช่องฟรีซไว้เนาะจ้ะเนาะ ชั่วโมงครึ่งหรือ 2 ชั่วโมงก็ได้จ้ะ เอาไปใส่ช่องฟรีซจั่งค่อยออกมาปั่น เดี๋ยวพี่แบมเอาไปแช่ช่องฟรีซก่อนนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวสิมาปั่นให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่เด้อจ้ะเด้อพอหลังจาก2ชั่วโมงผ่านไป 2-3 ชั่วโมงก็ได้หรือว่าชั่วโมงครึ่งก็ได้ หลังจากที่เฮาเอาเนื้อปลา กับอกไก่ที่เฮาหั่นแล้วไปแช่ช่องฟรีซไว้พี่แบมก็สิเอามาปั่นเด้อจ้ะบัดนี้ แบมก็สิเอามาปั่น พอปั่นพี่แบมผสมอะไรมั่ง อันนี้พี่แบมผสม รสดีน้ำตาลเกลือชูรส ตามใจชอบรสเฮากินนะจ๊ะเฮากินรสใดเฮาก็ใส่รสนั้นเทลงไป บัดที่นี่ อันนี้มีพริกไทยดับพริกไทยขาวด้วยจ้ะ พริกไทยขาวเนาะดับกลิ่นคาว ก็ใส่ตามใจชอบเราแหละจ้ะ ไผบ่ มีแบบป่นก็ตำเอาเนาะจ้ะเนาะบ่มีก็บ่ต้องใส่เด้อจ้ะ ใส่มันก็ดับกลิ่นคาวเนาะ ถ้าว่า ลูกครอบครัวบ่มักกินก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะจ้ะ ก็สิมีผงกระเทียม กระเทียมผงบ่มีเฮาก็ตำเอากระเทียมสดก็ได้จ้ะก็หอมดีคือกัน หอมดีคือกันเนาะ ใส่ไปเนาะจ้ะ ใส่ไป แล้วก็มีแป้ง แป้งมี3แป้งเด้อจ้ะ อันเนี้ยแป้งข้าวโพดท่านไผบ่ฮู้จักแป้งข้าวโพดมันก็สิมีรูปข้าวโพด ก็ให้แฟนอ่านให้ก็ได้จ้ะแป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพดพี่แบมสิใส่1ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะ3ช้อนโต๊ะพูนๆ4ช้อนโต๊ะพูนๆเด้อจ้ะ แป้งข้าวโพดเสร็จแล้ว4ช้อนโต๊ะพูนๆ พี่แบมสิเฮ็ดแบบบ่นิ่มเด้อจ้ะ แล้วก็ใส่แป้งโกกิไป ช้อนนึงอ่ะจ้ะแป้งโกกิไปช้อนนึงเนาะ แป้งโกกิแล้ว มีแป้งข้าวเหนียวด้วยจ้ะ บ่มีแป้งข้าวเหนียวก็ใส่แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียวไป ช้อนก็กลัวนี่แหละจ้ะช้อนครึ่ง นี่แหละจ้ะมีซ้ำนี่แหละจ้ะ มีซ้ำนี่แล้วแล้วพี่แบมก็สิปั่นให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ พอหลังจากที่เฮา ผสมเครื่องปรุงแล้ว ตามใจชอบเฮาแล้วเนาะจ้ะเนาะพี่แบมก็สิมาปั่นให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ปั่น อันนี้ปั่นเนาะจ้ะเนาะ พี่แบมสิบ่ใส่น้ำเด้อจ้ะ สูตรของพี่แบมสิบ่ใส่น้ำเพราะว่า ปลาเขาจะมีน้ำอยู่แล้วถ้าเขาใส่น้ำมันสิบ่เด้งดึงเด้อจ้ะ ใส่เวลาปั่นประมาณ 10-5 นาทีนะจ๊ะ ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนคือทำลูกชิ้นนะคะ เราก็สิทิ้งน้ำให้มันเดือดจังสินะคะ พอน้ำเดือดอย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะปิดน้ำเลยค่ะ ปิดน้ำให้มันนิ่งก่อน ปิดน้ำให้มันนิ่ง พี่แบมก็สิปั้นเลยจ้ะ ปั้นในข่านี่ล่ะ พี่แบมก็สิเอาน้ำ ขอใส่ถุงมือหน่อยนะคะ โอ้ยใส่ถุงมือปั้นไม่ได้ค่ะ พี่แบมบ่ใส่ถุงมือแล้วจ้ะ พี่แบมสิปั้นเลย เห็นป่ะจ้ะเนี่ย กินเองนะจ้ะเนาะ ไปแล้วลูกหนึ่ง พี่แบมบ่ได้ใส่ผงฟูเลยจ้ะ น้ำรู้สึกว่าสิฮ้อนไปบ่เนี่ย ลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆ ทำกินเองจ้า มือกับปุ่มๆใหญ่ๆนะจ้ะเนาะ ทิ้งน้ำให้มันนิ่งนะจ้ะ เพราะว่าจังไดน้ำมันก็สะอาด เอ้ย มันก็สุกแล้ว เพราะว่าน้ำเดือดประมาณ 3-4 นาทีล่ะ แล้วก็ทำน้ำเย็นไว้รอจ้ะ เนื่องจากว่าบ่มีคนซอยถือกล้องเนาะจ้ะเนาะ พี่แบมรับสมัครคนถือกล้องด้วยนะคะ 1 ตำแหน่ง คุณสมบัติล่ะคะ สูงยาวเขาดีค่ะ หล่อด้วยค่ะ ขอหล่อๆค่ะ ทำงานไม่เป็นเดี๋ยวสอนให้ค่ะ พี่แบมเว้าเล่นเด้อจ้ะเด้อ เว้าให้มันม่วนเนาะ แซวเล่น ผู้องลองขึ้นละ ผู้องลองขึ้นละจ้ะ ลูกชิ้นปลาของพี่แบม
Don't have to wait long to find out. And if I'm not mistaken, that is a pint-sized
ปั้นกับพ่อท่านได้ป่ะนี่ ถ้ารู้สึกว่าน้ำเย็นไป เราก็จะ เปิดไฟเรื่อยๆจ้ะ แต่ลูกชิ้นปลาเขาไม่ชอบน้ำร้อนนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะฟูเอง เขาจะฟูเต็มหม้อนะจ๊ะ พอเขาฟูเต็มหม้อ เพราะปลาสวายเนี่ยมันเป็นอีหยังที่บ่ต้อง บ่ต้องใส่ผงฟูก็ได้จ้ะมันจะฟูเองมัน พอเขาฟูเสร็จใช่ไหมคะ ก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่าเวลาเขาเย็นเขาก็จะยุบตัวเอง พี่แบมอยากพยายามปั้นก้อนให้มันเท่ากัน แต่มันก็ไม่เท่ากันเนาะจ้ะเนาะ นี่ละจ้ะเด้งออกมาแล้ว พี่แบมบ่มีน้ำแข็งเด้อจ้ะบ่ได้ใส่น้ำแข็ง ปลานี้พี่แบมเอาแค่ใส่ช่องฟรีซไว้ คนอื่นทำขายแป้งจะเยอะนะคะเขาทำขายเขาอาจจะใช้แป้งเยอะ แต่ของพี่แบมแบมแป้งล้วนๆเลยค่ะอ้าวไม่ใช่พูดเล่น ของพี่แบมเนี่ยแป้งไม่ค่อยเยอะนะคะ ถ้าแป้งบ่หลายเดี๋ยวมันก็สินุ่มเนาะจ้ะเนาะมันก็สินุ่มแต่ถ้าไผมักแป้งบ่หลายเฮ็ดกินเองเนื้อล้วนๆก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะแต่เผอิญว่าพี่แบมสิมาสาธิตให้เบิ่งเนี่ยว่าเฮ็ดลูกชิ้นปลาเฮ็ดจังไดคือแข็ง เฮ็ดจังไดคือได้แข็งแท้แบมแบมจังซี่นะแม่ เนี่ย ไฟรู้สึกว่าน้ำสินิ่งน้ำสิอ่อนไปเฮาก็รีขึ้นก็ได้จ้ะ ก็บ่จำเป็นต้องเป็นน้ำที่แบบ น้ำที่อุ่นเกินไปน้ำก็สั่นค่อนข้างจะ พอประมาณนี่แหละจ้ะ เนี่ย ถ้าเราเฮ็ดเต็มหม้อเฮาก็พักไว้ เฮ็ดได้2ชุดน่ะจ้ะหม้อนึงถ้าไผอยากเฮ็ดเร็วๆก็ต้ม2หม้อไว้เลย
I'm hoping they'll know about the
เดี๋ยวลูกชิ้นเขาก็สิลอยขึ้นเอง ถ้าเขาสุก
I've no idea if they'll welcome an outsider.
ถ้าปั้นให้ทันมันก็สิทันกันเนาะ เวลามันสุกมันก็จะสุกทันกันน่ะจ้ะ พี่แบมมากินจ้ะมากินลูกชิ้นปลา แต่เขาเฮ็ดขายที่เขาลงข่าวน่ะเขาก็บ่ฮู้เนาะ ว่าเขาเอาเนื้องูอีหลีบ่ แต่ก็อาจสิมีส่วนเด้งู เนื้องูเหลือมมันสิเป็นคล้ายๆเหมือนเนื้อปลาสวายน่ะมันเด้ง มันเกาะติดกันก็บ่แน่ว่าติ เฮาก็บ่ฮู้เนาะ เฮ็ดกินเองน่ะ จั่งใดก็ ฝีมือเจ้าของเนาะจ้ะเนาะ
First-hand accounts.
รู้สึกว่าสิได้2หม้ออยู่เด้นี่ พี่แบมสิปั้น ให้มันขึ้นมาแย่ๆกัน มันฟูจังสิก็บ่ยังไปตกใจเด้อจ้ะว่ามันคือก้อนใหญ่แท้ เดี๋ยวเขาถือลำเย็นเขาถือความเย็นเดี๋ยวเขายุบเอง
It's easy to warm to these fellow fishermen who are positively eager to share their knowledge.
If I want to catch one, can you suggest a good open river?
ไฟก็อย่าแห้งไปน้ำอย่าแห้งอย่าร้อนไปอย่าเย็นไปนะจ๊ะ ถ้าเย็นไปเขาก็ยากสุก เขาก็ข้างในมันก็สิบ่สุกข้างนอกจะสุกถ้าน้ำร้อนไปก็คือกัน น้ำร้อนไปก็สิเฮ็ดให้ เนื้อมันลุ่ยอะจ้ะ
Get off the main river, go up side fishing. Taking Batek's advice, I head deeper into the forest. The water looks perfect for fishing. But I know this can change quickly if it rains heavily.
พี่แบมว่า พี่ปันอีกก้อนนึงแหละพี่แบมสิล้างมือ เอาลูกชิ้นขึ้นเนาะจ้ะเนาะ
I'm anxious to fish as much river as I can, so I decide to stick with the lure. There are some deep pools here, where large
เสร็จแล้วมันก็สุกแล้วนะคะ เท่ากับกดเบิงเนาะจ้ะเนาะ
I decide to fish over a deep
กะเอานะจ๊ะ ไปแล้วรอบหนึ่งหนึ่งรอบ ลูกชิ้นปลาของพี่บอมแบม อุ้ยน้ำก็เย็น น้ำเย็นเบิ่งเสียให้เบิ่งเด้อจ้ะ เบิ่งสิอันนี้ฉีกให้เบิ่ง ให้เห็นกันจะๆไปเลยนะจ๊ะเห็นไหมจ๊ะโอ้ยน้ำหยด โอ้ย โอ้ยเบิ่งดูจ้ะ เด้งดึงเด้งดึงไหมคะ แบบชิมกัน เบิ่งแล้วจ้ะ ลูกชิ้นปลาพี่แบม
That engulfed a 3-pound catfish. It just reminds me of fishing at Gaspy, cut these into bite-sized lumps.
เด้งดึงมากๆแล้วจ้ะ เอาอีกก้อนจักลูก เบิ่งแล้วจ้ะ อุ้ย เบิ่งแล้วจ้ะ ลูกชิ้นปลานะคะ ไม่ต้องใส่ผงฟู ไม่มีสารบอแลกเอ้ยบอแลกไปนะ สารเอียงเกาะชายัน แอคคอร์ดนะจ๊ะ เบิ่งดู พี่แบมปั้นนี่ก่อนเด้อจ้าเด้อ จะเอานี้ให้มันเมิดเนี่ย เดี๋ยวมันจะเย็น โอ้ย เนี่ยจ้ะ
Men simply tie their lines to flexible branches and don't come back until the dawn.
ลูกชิ้นปลา
It's not my style.
ใครไม่ชอบอกไก่เยอะก็อย่าใส่หลายเด้อจ้า
To reel it in quickly,
แต่อย่าลืมนะต้องใส่อกไก่
then release
ไม่งั้นมันจะไม่ เด้งดึง แล้วมันก็จะเหลวนุ่ม
and then running the lines back
ทำตามขั้นตอนที่พี่แบมบอกนั่นแหละจ้า
on the opposite bank.
ถ้าทำตามขั้นตอนพี่แบมบอกได้
What happened is that
ลูกชิ้นปลาเส้นก็เหมือนกันค่ะทำอย่างนี้แหละแต่แค่เอาไปห่อให้มันเป็นเส้นๆแล้วก็ไป นึ่งหรือจะไปต้มฟอย ห่อฟอยล์แล้วก็มาต้มอย่างพี่แบมแล้วก็เอาไปค่อยไปทอด นั่น มีคนแซวอีก
Is it recognizable? Indeed, is
ดีไฟอีกก่อน เดี๋ยวถ้าเขาสุกเขาก็จะฟูขึ้นเองนะคะ แล้วก็รสชาติเนี่ยแล้วก็ชอบแบบไหนแล้วก็ เฮาบ่มีกระผงกระเทียมเฮาก็ใส่กระเทียมสดตามก็ได้ก็หอมคือกันใส่หากผักชีก็ได้แล้วแต่ไผมักแบบใดเด้อจ้า
Tortured by
รับรองเลยไม่มีผิดหวังทำลูกชิ้นปลาเหมือนพี่บ๋อมแบม ทำให้ดูเนี่ย ร้อยทั้งร้อยไม่เป็น ให้คอมเมนต์ว่าให้ถ้าไม่เป็นให้คอมเมนต์ด่าพี่แบมเลยค่ะ เรื่องจริงค่ะไม่อิงนิยาย เจอไหมพี่ชายานมข้น เจอแล้วเหรอ
Brings a
หาสิลูกหาไม่เจอเหรอ หานมข้นบ่เจอ
Here,
ไส้ก่อย
12 hours,
หายังกับบ่พอ
but
พอคั่วมันหกหลายวะติ ค่อยเก็บเอาทีเดียวเนาะจ้ะเนาะ ทำลูกชิ้นปลาเนี่ยก็เป็นอะไรค่อนข้างจะครัวระเบิดเหมือนกันนะ พี่แบมว่า
definitely
อ้าว
and
แค่เขายังไม่สุกเขาก็ฟูแล้วค่ะก็ลอยในน้ำแล้วค่ะลูกชิ้นปลาถ้าทำเป็นน่ะ ไม่ยากทำง่ายๆลูกชิ้นปลาพี่แบมที่ว่าทำไม่ยาก
Will now be too
แต่พี่แบมก็ลอง4 ครั้ง5 ครั้งก็ไม่แบบ <coughs> โทษนะจ๊ะกับบ่ประสบความสำเร็จนะจ๊ะ พอหยังพอเฮาบ่ฮู้ ว่าเฮาต้องเฮ็ดแบบใด
Come back into
คนเขาลงคลิปเขาก็บอกแต่ เขาไม่บอกหมดหรอกค่ะพี่แบมว่าหรืออาจจะเขาอาจจะบอกหมดแต่เราทำไม่เข้าใจเองเราเนาะ เนี่ยสูตรพี่แบมเนี่ยจังได้ก็เป็นจ้ะจังได้ก็เป็น ยังไงก็เป็นจะหมดแล้ว ปลาโลหนึ่งไก่อกซีกหนึ่ง อกไก่ไหมล่ะไม่ใช่ไก่อกอกไก่ อกไก่ อกไก่ซีกหนึ่งนะคะ พี่แบมจะปั้นให้มันจนจบนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเขานั่นเขาก็จะ พอเราเอาเขาขึ้นจากน้ำนะจ๊ะ จากเขาฟูๆเนี่ยเขาก็สิยุบโตลงแน่ แต่ถ้าใส่บ่มักแป้งข้าวเหนียวหลายก็อย่าใส่หลาย
The storm is
ลองเฮ็ดสูตรพี่แบมเบิง ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้พี่แบมเลยด้วยจ้า ลูกชิ้นปลา ถ้าเป็นปลากายเนี่ยไม่ต้องผสมอะไรปลากายเขาก็เป็นอยู่แล้ว
Setting up on the boat as before would eat precious time.
ที่เขาทำขายน่ะ
So I decide to moor up and fish from the boat.
เอามือทำก็ได้ค่ะปลากายน่ะ
Wait and hope that the fishing gods will see fit to lift their curse.
หมดแล้ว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 
Work to do.
แต่ถ้าไม่มีเวลาสะดวกซื้อข้าวกินก็ซื้อข้าวกินนะจ๊ะ แต่ถ้าถามว่าอยากหูอยากเห็ดจังไหนจังเป็นลูกชิ้นปลานี่แหละจ้ะพี่แบมจะมาบอกสูตร น้ำก็อย่า อันนี้ไปอย่าห้อนไปอย่าเย็นไปยังสิแม่จ้ะ น้ำ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปพี่แบมจนจบนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ